สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามาชมสต็อกรถตักนะครับ ที่ร้านไทยทรงพลนะครับ วันนี้ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ สภาพก็ มือสองนะครับ พร้อมใช้นะฮะมาดูกันก่อนนะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้าง ตัวนี้เป็นโคมัสุครับ WA 100รุ่น 6 สีเขียวนะครับ สวยๆแจ่มๆเลย มีตู้เก่งมีแอร์ด้วยนะ สภาพพวกนี้ก็ ราคาล้านกว่าบาทนะล้านต้นๆ ท้ายโด่งๆอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นโคมัสุ WA 100รุ่น 8 นะ อันนี้เป็นรุ่น 7 นะครับ พวกนี้ตัก1คิวครึ่งนะครับ โดยประมาณนะ สภาพก็คือสวยเดิมๆพร้อมใช้งานเลย หารถตักไซส์คิวครึ่งนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็ ลองมาดูมาชมกันได้นะครับ แมคโครก็มีนะครับ 10 ตัน 12 ตันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โคมัสุ W 100รุ่น 5 นะครับ สต็อกนะวันนี้เลยครับ เดือนกุมภาพันธ์นะ 2567 วันที่ 7 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 6 นะครับ รุ่น 6 หัวตู้นะครับ รายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ 2 เบอร์นี้เลย หรือว่าจะเป็นฮิตาชินะครับ ราคาเบาๆย่อมๆนะครับ มีแอร์นะครับ เครื่องสวยๆ งามๆเลย เป็นรถเก่าญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ ในนี้นะ สภาพดูดีมาก โอเคครับ สต็อกเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้ก็จะเป็นไซส์คิวครึ่งนะครับ หรือว่าเป็น2คิวครึ่งก็มีนะครับ ราคาล้านต้นๆหมดเลยนะ ฮิตาชิ ZW 150 นะ ตัวนี้ขับนิ่มๆเลยครับ ระบบ control น้ำมันแล้วนะ นี่ ฮิตาชิ ZW 100ตระกูลพวกด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ 1.5 คิวทั้งหมดเลยนะครับ สนใจตัวไหนทักทายได้นะครับ เราก็จะมี2คิวนะครับ2คิว ตัวนี้พิมพ์นิยมเลยนะWA 200 รุ่น 6 นะครับ WA 200 รุ่น 6 ตัวนี้ตักได้2คิวนะครับ เก่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะ สภาพสวยเดิมเลย หรือว่าจะเป็นตัวฮิตาชิครับ ตักได้2คิวนะครับ เท่ากัน แต่ว่าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะฮะพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณล้านกลางๆนะครับ เก่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ช่วงนี้สนใจเข้ามาชมกันได้ครับ มีให้เลือก มากมายเลยนะ ตอนนี้ นี่โคมัสุ WA 100 รุ่น 5 WA 100 รุ่น 6 นะครับ โคมัสุ WA 100 รุ่น 7 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ร้านต้นๆเหมือนกันโคมัสุ WA 150 รุ่น 6 นะครับ รุ่น 6 แขนยาวด้วยนะครับ อันนี้มีลูกค้ามาดูรถนะครับ แขนยาวก็คือเป็นแขนเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่สภาพสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นโคมัสุ W100 รุ่น 7 นะครับมาพร้อมยางตัน พวกนี้ก็เอาไว้วิ่งบน แก้วกระจกเนี่ยวิ่งได้เลยไม่รั่วนะครับ สภาพก็คือพร้อมใช้นะครับเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ทุกคันเลยนะครับ นี่สภาพสวย สนใจตัวไหนก็ทักทายนะครับแคปหน้าจอดูได้เลยนะ โอเคตัวเล็กๆตัวน้อยเราก็มีนะครับ นี่ครึ่งคิว นะครับ 0.3 0.4 คิวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันเข้าใหม่นะครับวันนี้ มี โคมัสุนะครับ WA 80 380 WA 380นะครับเป็นรุ่น 7นะครับรุ่น 7เข้าใหม่นะ ตัวนู้นนะครับไปดูกันเลย นี่ สวยๆเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้ปี 2014 นะครับใหม่มากนะครับเป็นรุ่น 7 นะครับตัวนี้ตักได้ 3.5 ถึง 3.8 คิวนะครับ มุงกี่ตักสวยมากครับเดิมๆเลย นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ล้างเตรียมถ่ายรูปนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับเตรียมส่งมอบเป็นโคมัสุ W 200 รุ่น 7 นะครับรุ่น 7ตัวนี้แขนยาว เป็นแขนที่เราต่อขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ตามสั่งของลูกค้านะครับตามสั่งของลูกค้า แล้วก็จะมี ฮิตาชินะครับ ZW 250นะครับตัวนี้ก็ตักได้ 4 คิวนะครับตัวนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกัน นะครับราคาก็ล้านต้นๆนะครับ จนถึงล้านกลางๆก็มีนะครับ ถ้าสวยๆหน่อยก็ ล้านกลางนะครับ ตัวนี้ ZW 250นะครับ ตักได้ 4 คิวเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบตักใหญ่ๆจุใจทีเดียว นะครับราคาไม่แพง ราคาก็โดดมาจากตัวเล็กนิดนึงนะครับ โอเคครับถัดลงมาจะไซส์เล็กหน่อยตัวนี้ 3 คิวนะครับ 3 คิวเป็นฮิตาชินะครับเป็นรุ่น ZW 180นะครับ นี่ สวยเลยครับตัวนี้ เดิมๆครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทยนะครับพวกนี้ รถพร้อมใช้นะครับ สนใจมาดูมาชมนะครับร้านอยู่ติดถนนนะครับพระราม 2 กิโลเมตร 77นะครับก็ มาชมได้เลยครับเปิดทุกวันนะครับ วันอาทิตย์ก็เปิดนะครับ ของมัสุก็มีครับล้านกว่าบาทนะครับเป็นรุ่นนี้รุ่น 7 เลย แล้วก็มีเจ้าฮิตาชิ 2 คิวนะครับ 2 คิวพวกนี้ก็ล้านต้นๆเหมือนกันนะราคาไม่แพงนะ ขับดีนะครับ ฮิตาชิ ZW 140นะครับ สภาพก็คือ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ มีฝุ่นหน่อยครับ ตรงนี้ฝุ่นเยอะ นี่ครับ control น้ำมันนะครับ control เดียวนะครับ สภาพสวยเลย โอเคครับ ก็วันนี้สต็อกหน้าร้านนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นก็เดี๋ยวในไลฟ์ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ